ทำไมนายกท่านถึงถึงใจดำแบบนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องถือว่าท่านใจดำมากท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีมหาดไทยคุมตำรวจวันนี้ผมถึงถึงบอกว่าที่ผมต้องออกมาพูดแรงๆแบบนี้เพราะผมรู้ว่าเนื่องจากผมเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผมรู้ว่าท่านกำลังทำอะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นประชาชนก็อาจจะไม่ได้คิดไกลแบบผมแต่ผมรู้ว่าท่านกำลังกดตัวเลขอยู่เพื่ออะไรเพื่อการเมืองเพื่อเงินสองล้านอย่าลืมนะครับพันศพก็ต้องจ่ายเงิน สองพัน ล้านมันเยอะอ่าเยอะไม่ไม่เท่าเรื่องการเมืองนะการเมืองมันจะเป็นคำว่านายกพันศพอันนี้ท่านรับไม่ได้รับไม่ได้วันนี้ยังไงก็ต้องรับท่านต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวชัดเจนแล้วขอโทษจริงๆแล้วก็เปิดข้อมูลให้ชัด วันนี้นายกไม่ลงมาเปิดเองไม่มีใครกล้าเปิดหรอกนะเพราะเขากลัวท่านหมดอะนะครับครับครับคือคือวันนี้ เรื่องน้ำท่วมมันก็มีปัญหานะครับคือข้อมูลมันไม่ตรงกันนะข้อมูลจากภาคประชาชนเนี่ยที่ถ่ายทอดผ่านผมมากับข้อมูลรัฐบาลมันไม่ตรงกันและมันไม่ตรงกันจำนวนมากๆนะครับนะข้อมูลจากภาคประชาชนที่ถ่ายทอดมาถึงผมหรือผมลงพื้นที่ไปเองแล้วข้อมูลจากผู้นำชุมชนต่างๆและผมเห็นสภาพศพต่างๆเนี่ยผมประเมินนะครับนะว่ายังไงก็เกินพัน นะไม่ใช่พันเกินพันนะครับแต่วันนี้ข้อมูลภาครัฐนะก็มีการ กดข้อมูลเอาไว้และมีการแบ่งแยกนะแบ่งแยกว่าศพนี้ตายนอกโรงพยาบาลศพนี้ตายในโรงพยาบาลถูกไหมครับผมเข้าใจได้ว่าการที่ท่านแบ่งแยกเนี่ยเพราะท่านต้องการให้ คำว่าจำนวนศพที่เกิดจากน้ำท่วมมันลดลงนะเช่นศพตายในโรงพยาบาลนะเพราะอะไรเพราะว่า เขาเช่นเขาฟอกไตไม่ทันเขาเลยมาตายที่โรงพยาบาลหรือเขาถูกไฟช็อตเขาเลย หัวใจเขาเต้นอ่อนแล้วเขาก็เลยมาตายที่โรงพยาบาลแล้วท่านอย่าลืมนะครับว่าอันนี้สิ่งที่ผมยังไม่เคยพูดที่ไหนท่านไปดูท่านไปดูนะฮะเมื่อกี้นั่งอยู่ในรถ มีหมอโทรมาบอกว่าพี่โจ๊กพูดเพิ่มหน่อยพูดเพิ่มเรื่องอะไรพี่หมอ พูดเพิ่มด้วยว่า มันมีศพ ตายในโรงพยาบาลด้วยอ้าวถามว่าตายในโรงพยาบาลจริง ตายเพราะอะไรศพเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเอาเอา เอาจาก เอ่อก็คือเอาออกจากพื้นที่แหละจากพื้นที่น้ำท่วมมาแหละแต่ว่า พอมาถึงโรงพยาบาลน้ำท่วมโรงพยาบาลไม่มีไฟ เขาก็ตายดิ ทีนี้จะไปตีความถ้าถ้าหมอก็จะตีความใช่ไหมครับว่าเหมือนหมอเขียนอ่ะ คนนี้เอ่อขาดอากาศหายใจคนนี้เอ่อเอ่อช็อกคนนี้ไตวาย ถ้าท่านเขียนอย่างนี้แล้วนายกมาตีความแบบนี้ก็ไม่ต้องจ่ายเลยอ่ะไอ้สองล้านอ่ะนะเออมันมันถูกที่ไหนล่ะถูกไหมครับอย่าลืมต้องท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเห็นใจญาติพี่น้องเขาบ้างนะครับว่าเขาลำบากขนาดไหนนะครับวันนี้อย่าว่าแต่เงินเงินอะไรเงินกินข้าวเลยนะเออ ไม่รู้เขาจะหาเงินที่ไหนได้เลยนะครับนะนะเพราะว่าผมเนี่ยคือผมเห็นแล้วผมผมเศร้าใจจริงๆนะกับการบริหารรัฐบาลนะครับมันเป็นสภาพที่แย่มากอะนะครับถ้าลงไปแล้วเห็นเห็นแบบผมเนี่ยก็จะรู้ผมเพิ่งกลับมาเมื่อคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไปอีก นะครับคือ มันมันไม่รู้จะพูดยังไงว่าทำไมนายกท่านถึงถึงใจดำแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ผมต้องถือว่าท่านใจดำมากนะท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีมหาดไทยคุมตำรวจ วันนี้ตำรวจก็ไม่มีข่าวมาดูแลประชาชน โจรขโมยเต็มไปหมด นะเนี่ยเมื่อคืนโจรเต็มไปหมดนะอย่าลืมเมื่อไหร่น้ำลดนะโจรมาแน่นอน นะครับนะชาวบ้านเดือดร้อนตำรวจ กำลังไม่พอ นะครับนะเพราะนั้น ตำรวจก็เป็นผู้ประสบอุทกภัยผมก็งงว่าทำไมผบตรถึงไม่เกณฑ์ตำรวจจากนอกพื้นที่มานะครับเพราะตำรวจในพื้นที่มันก็ไม่ไหวละมันก็ช้ำละถูกไหมครับ วันนี้ ตำรวจบางคนลูกน้องผมทำงานถึงเช้าอ่ะนะเพราะว่ากำลังมันไม่พอโจรมันเยอะมาก นะครับ นะวันนี้ยังมีอีกหลายบ้านนะครับที่ยังเข้าไม่ถึงนะและยังเอาศพออกมาไม่ได้ นะครับเพราะนั้นก็ต้องกราบเรียนว่าถ้าท่านลงไปในพื้นที่แบบผมท่านจะเห็นเลยว่ากลิ่นมันแรงมาก นะครับแล้วท่านจะมาบอกแบ่งแยกแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกอ่ะนะเออเช่นเมื่อเช้าคุณหมอออกมาชี้แจงว่ามีศพตายในโรงพยาบาลเท่านี้อ้าวความหมายของท่านหมายว่าตายในโรงพยาบาลอ่าก็เอ่อก็ไม่ได้จ่ายสองล้านอ่าถ้าตายนอกโรงพยาบาลคือตายในหาดใหญ่ก็จ่ายสองล้าน ทีนี้ท่านอย่าลืมนะครับว่า คนก็คือคน นะเขาจะเป็นคนชาติไหนเขาก็คือคน วันนี้ท่านอย่าลืมนะครับว่ายังมีศพคนต่างด้าวอีกนะ ศพต่างด้าวเนี่ยเขาไม่มีญาติพี่น้อง นะครับนะไม่รู้จะแจ้งใครยังไง นะครับแต่ ท่านจะไม่นับ เขาเป็นหนึ่งหนึ่งคนเหรอ นะครับแล้วเขาเป็นอะไร นะผมว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านใจดำนะครับนะคือผมเรียกร้องผมรู้ว่าวันนี้ผมไม่ได้มีพลังอะไรมากมายเพราะผมก็ถูกออกราชการอยู่นะครับแต่ว่าเอ่อยังไงผมเพียงแต่ผมกล้าพูดแค่นั้นเองนะอ่าแต่คนใต้หลายคนเห็นไหมเมื่อคืนเนี่ยกู้ภัยไปสัมภาษณ์นักข่าวนักข่าวไปสัมภาษณ์กู้ภัยอยู่ท่านหนึ่งกู้ภัยเขาก็บอกว่าเอ่อมีใบสั่งมาว่าเอ่ออย่าพูดว่าศพเกินร้อย แล้วศพที่อยู่ข้างในเนี่ยอย่าเข้าไปเก็บ นะวันนี้ผมถึงถึงบอกว่าที่ผมต้องออกมาพูดแรงๆแบบนี้เพราะผมรู้ว่าเนื่องจากผมเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผมรู้ว่า ท่านกำลังทำอะไรกันอยู่ นะครับนะอ่าเพราะนั้นประชาชนเขาอาจจะไม่ได้คิดไกลแบบผมแต่ผมรู้ว่า ท่านกำลังกดตัวเลขอยู่เพื่ออะไร นะครับเพื่อการเมืองนะเพื่อเอ่อเงินสองล้าน อย่าลืมนะครับพันศพก็ต้องจ่ายเงินสองพันล้านมันเยอะ นะครับอ่าเยอะไม่ไม่เท่าเรื่องการเมือง นะการเมืองมันจะเป็นคำว่านายกพันศพ อันนี้ท่านรับไม่ได้ รับไม่ได้วันนี้ยังไงก็ต้องรับ นะวันนี้ผมก็จะไม่เห็นนายกรัฐมนตรีขอโทษประชาชนนะ ท่านเดินไปท่านก็ขอโทษไปเดินไปขอโทษไปมันไม่ใช่การขอโทษมันเป็นการขอไปที นะท่านต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวชัดเจนแล้วขอโทษจริงๆ นะครับแล้วก็เปิดข้อมูลให้ชัด วันนี้นายกไม่ลงมาเปิดเองไม่มีใครกล้าเปิดหรอกนะเพราะเขากลัวท่านหมดแหละนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็ต้องแบบนี้นะครับแต่ผมก็เชื่อมั่นว่านะครับถ้าขืนสถานการณ์แบบนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวมันจะมีประชาชนหาดใหญ่เขาออกมานะอ่าออกมาแน่นอนนะเพราะว่าอะไรครับท่านเล่นแบ่งศพอย่างนี้แล้วก็อะไรครับเอ่อเล่นชันสูตรทุกศพ นะเอ่อนะครับมันยิ่งเพิ่ม ระยะเวลาแทนที่ท่านจะเอาเวลาเหล่านั้น เอ่อถ้าเป็นผมนะฮะผมระดมนะเอ่อตำรวจนิติวิทยาศาสตร์สำนักงานพิสูจน์หลักฐานกระทรวงยุติธรรมนะลงมานะแล้วมาตรวจศพชันสูตรศพร่วมกับหมอนะครับแล้วเร่งคืนศพให้กับญาติให้เร็ว นะครับนะแล้วพร้อมทั้งจัดหาที่เอ่อเผาร่างเขาด้วย นะบริการฟรี นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับเยอะมากนะครับนะแล้วจัดโลงให้เขา นะเหมือนกันถุงยางชีพโทษโทษถุงซิปอ่ะถุงซิปใส่ศพอ่ะนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกระทรวงสาธารณสุขต้องไปขอรับบริจาคจากประชาชน นะครับทั้งที่เราเป็นภาครัฐอ่ะแต่ประชาชนก็พร้อมช่วยอยู่แล้วผมผมเองก็เตรียมโลงศพไว้ตอนนี้ไว้สามร้อย สามร้อยโลงนะเพื่อจะให้บริการฟรีนะครับแล้วก็เตรียมถุงซิปผมก็ถุงซิปไปแจกให้มูลที่พอมูลที่ได้เก็บกู้ร่างได้นะครับก็ต้องช่วยแบบนี้วันนี้ท่านเชื่อไหมครับว่าในพื้นที่เนี่ยถ้าท่านลงไปเห็นสภาพแบบผมนะครับ เอ่อคือเป็นสภาพที่ รัฐล้มเหลวสภาพไร้รัฐ นะคำว่าศูนย์อพยพเนี่ยท่านเชื่อไหมว่า ศูนย์อพยพคืออะไรครับก็คือโรงเรียนต่างๆนะที่ชาวบ้านเขาไปอยู่เองแล้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเมื่อเห็นก็ต้องช่วยอ่ะนะไม่ใช่ศูนย์อพยพของรัฐ นะครับแล้ววันนี้ท่านเห็นไหมครับสภาพรถลาม้าใช้ต่างๆจอด เต็มไปหมดไม่มีไม่มีความชัดเจนในการบริหารงานนะครับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ นะฮะวันนี้ก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยผมเห็นสภาพเนี่ยผมก็ ละเอียดใจแทนนะแต่สิ่งสำคัญคือที่ต้องออกมาต่อสู้ให้คือต่อสู้ไปกับ คนหาดใหญ่ที่ก็ควรจะได้สองล้าน นะครับ นะฮะ
โจ๊กมองว่าการแก้ปัญหารัฐบาลจริงใจหรือว่าทำแค่ประกาศอย่างนี้
คือถามว่าถ้าท่านจริงใจจริงจังท่านต้องไม่ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้นายกเนี่ยเป็นถึงนายกรัฐมนตรีและเป็นรองนายกเออโทษเป็นนายก คุมตำรวจและรัฐมนตรีมหาดไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านควรต้องไปนั่งบัญชาการเองจะนั่งบัญชาการที่กรุงเทพหรือไหนก็ได้แต่แต่ว่าพอท่านมอบคนสามคนมอบท่านธรรมนัสมอบท่าน ท่านภราดรมอบผบ.สูงสุด มันก็งงกันหมดอ่ะนะไม่รู้ใครจะใหญ่ใครสั่งใครวันนี้ท่านต้องเป็น single command โดยตัวท่านเองนะครับวันนี้เรื่องทั้งหมดมันต้องเริ่มที่ท่านแล้วก็จบที่ท่านนะเมื่อท่านตัดสินใจผิดท่านเลือกเชื่อข้อมูลของคนท้องถิ่นมากกว่าเชื่อข้อมูลของส่วนกลางนะครับเมื่อท่านตัดสินใจผิดตั้งแต่วันเสาร์แล้วท่านไม่มีการเตรียมการอะไรไม่มีการอพยพคนเพราะฉะนั้น ช่วงท้ายๆเนี่ยท่านต้องแก้ปัญหาด้วยการเยียวยา อย่างรวดเร็วนะเช่นท่านกำหนด deadline เลยว่า ภายในห้าวันจ่ายสองล้านให้จบ นะแล้วก็เช่น ท่านบอกเลยว่าทุกพื้นที่นะท่านลงไปนั่งที่หาดใหญ่เลยแล้วก็เอากำลังมาแล้วก็แยกซอยนะเช่นสายหนึ่งสายสองสายสามเอาตำรวจไปเคลียร์รถนะแล้วสาธารณสุขตามตูดนะแล้วก็รถฉีดน้ำตามตามฉีดน้ำเห็นไหมครับมันก็จะเป็นเอ่อเป็นบริหารทีมเดียวกันนะครับนะอันนี้ไม่ใช่ตำรวจก็ยกรถไปสาธารณสุขก็ไปที่หนึ่ง รถฉีดน้ำก็ไปที่หนึ่งคือมันต้องไปทีเส้นทีเส้นจนจบอะนะครับนะเช่นตำรวจยกรถออกนะเอ่อแล้วก็สาธารณสุขพ่นยาฆ่าเชื้อยาฉี่หนูต่างๆนะแล้วก็รถฉีดน้ำไล่ฉีดล้างหน้าบ้านเขาในบ้านเขาทำเองนะไม่เป็นไร นะเก็บขยะนะเอาทีมลงมาเอาสมมติว่าวันนี้จะทำกี่สายสายหนึ่งสายสองสายสามพรุ่งนี้ทำอีกเท่าไหร่นะไล่ไปเป็นช็อตๆนะครับอ่ามันคือวันนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรชาวบ้านช่วยกันเองจริงนะครับผมไม่ได้มาแกล้งตำหนิท่านนายกแล้วอย่าไปเข้าใจว่า ผมเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องไปเกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ไม่ใช่ผมเป็นโนบอดี้วันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เกี่ยวกับพรรคไหนท่านนายกทำดีผมก็ชมนะครับเหมือนนายกทักษิณเนี่ยท่านทำไม่ดีผมก็ตำหนิ นะครับนะวันนี้ ท่านนายกเนี่ยแล้วเราอย่าไปพูดเลยว่า ผมเล่นการเมืองผมช่วยพรรคนู้นพรรคนี้ไม่มีหรอกนะครับเห็นไหมครับมันไม่ได้ตลกที่ไหน ทำไปทำมาคะแนนไปจากผลโพลนิด้าคะแนน คนใต้ไปเลือกประชาธิปัตย์ ไปให้ประชาธิปัตย์อันดับหนึ่ง เห็นไหมครับ เนี่ยมันตลกอะ
พี่โจ๊กครับสอบถามเรื่องกระบวนการการเยียวยาครับตอนนี้ดูเหมือนที่มันจะล่าช้าจนเกินไปไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในส่วนของสธเองบางคนเจ้าหน้าที่ก็มีการออกมาบอกว่ากระบวนการเนี่ยมาดูขัดแย้งกันนายกสั่งอีกอย่างระเบียบเป็นอีกอย่างมันจะทำให้มันสวนทางกันไม่เป็นทิศทางเดียวกันไหมครับ
อ่าก็ก็เนี่ยคือคือปัญหาคืออย่างนี้ วันนี้เรื่องนี้นะครับนายกรัฐมนตรีต้องมาตัดสินใจเองนะคือถามว่า มัน ภาคราชการมันติดระเบียบไงใช่ไหมระเบียบมันต้องเอกสารไงถูกไหมครับอ่าทีนี้ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ผ่าทางตันเหล่านี้ เออมันไม่มีทางจะได้เงินหรอกถูกไหมครับถามว่าเจ้าที่สาธารณสุขใครจะกล้าไปเบิกเงินล่ะเออมันไม่มีตัวเอกสารทีนี้ถามว่าสิ่งเหล่านี้นายกต้องใช้อำนาจ แล้วสิ่งสำคัญคือครับวันนี้นายกไปใช้พรกฉุกเฉิน นายกต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วใช้พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพราะว่าพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมันสมบูรณ์แบบ นะครับมันชัดเจนมันมีทุกคนอยู่แล้วมันมีผอ.สำนักงบประมาณในนั้นด้วย นะทีนี้พอท่านไปใช้แบบนี้ก็หมายว่าท่านยึดอำนาจ นะจากนะจากสามสิบแปดหน่วยงานเนี่ยมาทั้งหมดเลย นะท่านต้องคืนอำนาจให้เขาแล้วท่านต้องไปนั่งบริหารเป็น single command นะเช่นนะท่านต้องนั่งหัวโต๊ะเนี่ยเอาดูที่ติดตรงไหนติดเรื่องเอกสารใช่ไหมเอามาดูจะแก้ไง เพื่อให้มันทะลุทะลวงไปก่อนได้ถูกไหมครับไม่งั้นวันนี้เห็นไหมครับวันนี้ท่านนายกสั่งแต่แต่เป็นเรื่องที่อะไรจินตนาการอ่ะ เจ็ดวันจะทุกคนต้องเข้าบ้านได้อ่าเยียวยาต้องเสร็จ แต่ติดขัดท่านไม่รู้ละ คือวันนี้ท่านสั่งต้องต้องตามอ่ะ นะวันนี้ท่านต้องปวดหัวแน่นะแต่มันต้องต้องปวดหัวก็ต้องปวดหัวนะเผชิญปัญหาก็ต้องเผชิญปัญหา นะแล้วทะลุทะลวงไปให้ได้ นะแต่ว่า เห็นไหมครับท่านสั่ง อ่าปลัดก็สั่งลงไปไอ้เจ้าที่ข้างล่างกูตายแน่นอน นะกูให้ไปกูก็ซวยดิเดี๋ยวเวลาตรวจสอบที่หลังกูก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดอีกเรื่องทุจริตอีกเห็นไหมครับมันก็จะไปกันใหญ่วันนี้ถามว่าไอ้ปัญหานี้ใครแก้ได้ก็ต้องนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขาไม่กล้าหรอก ถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างท่านท่านสั่งสั่งมันเป็นก็เรียกว่า คือ ยอมรับนะฮะว่าท่านนายกท่าน action เร็ว สั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นแต่ว่ามันไม่มีผลกับ action ไง คือท่านไม่ได้ตามผลเนี่ยมันเหมือนตำรวจอะนึกออกไหมครับตำรวจเอ่อจับเยอะเลยจับตูมตามตูมตามจับแถลงข่าว show off นะแต่ผลไม่รู้เป็นยังไง ผลบอกว่ายกฟ้องทุกคดี เห็นไหมอ่าเห็นไหมครับมัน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 ก็ทำนองเดียวกันผมถึงบอกว่า วันนี้มันเหนื่อยนะ <laughs> คือคือคือผมเนี่ยน่าเป็นเป็นราชการเก่าเนี่ยผมฟังแล้วผมผมเหนื่อยแทนจริงๆแต่ว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้แบบผมอ่ะเออแต่ว่าพอผมรู้ผมก็เหนื่อยอ่ะนะคือคือผมก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอกนะผมก็วันนี้ต้องบอกตรงว่าผมก็ตั้งโรงครัวเองนะผมก็ให้โรงครัวทำอาหารวันละสามพันกล่องแจก เพราะว่าอย่าลืมนะครับ เอออย่าลืมว่าเขาเข้าบ้านได้แต่เขาไม่มีตังค์แล้วอ่ะ แล้วเขาจะเอาข้าวไหนกินนะเขาจะเอาน้ำไหนกินนะ ผมก็ทำได้คือเอาน้ำไปสี่แสนขวดตอนนี้ยังแจกไม่หมดนะอ่าเดี๋ยวหมดก็ต้องสั่งเพิ่มแล้วเอาโรงครัวแล้วเอาโรงครัวไปอ่าตั้งโรงครัวไปเอ่อวันละสามพันกล่องสามพันกล่องมันก็ได้ระดับหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มากนะเอ่อวันนี้ผมยังไม่เห็นเป็นเป็นยูนิตี้รวมวันนี้ถ้าถ้าผมเป็นรัฐบาลนะวันนี้เอ่อเราแบ่งสี่เขตใช่ไหมตั้งโรงครัวสี่เขตเลย นะเขตนี้มีคนเท่าไหร่แต่ว่าเขตนี้มีคนอยู่เอ่อทั้งหมดสองแสนกว่าเขตนี้มีห้าหมื่นก็ทำมาเลยเอ่อ แสนกล่อง ไม่รู้ว่าตั้งโรงครัวใหญ่เลย นะอ่าเนี่ยตั้งตั้งสี่เขตนะ ตั้งสี่เขตน้ำลดเลยใช่ไหมอ่าเรื่องเห็นไหมเมื่อวานท่านนายกเอาภาคธุรกิจลงมา มันมันไม่ใช่เวลาภาคธุรกิจจะลงมาตอนนี้เขาต้องการอาหารน้ำ นะเพราะว่าเขาไม่มีตังค์ไงถูกไหมฮะอ่านะเพราะสิ่งสิ่งที่ทำท่านไม่เข้าใจกระบวนการและขั้นตอนถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า วันนี้มันต้องตั้งโรงครัวอ่าสี่เขต น้ำสี่เขต นะเออแล้วระดมแจกไปเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นเออหรือเที่ยงเย็นก็ได้เช้าอาจจะอาจจะไม่กินนะนี่ทำอย่างนี้ไปก่อนประคองชีวิตเขาไปก่อน
ครับมองยังไงว่า หลังจากที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในธุรกิจของเราในพื้นที่ตรงนี้มันจะเห็นถือว่าทำปากเปล่าในพื้น วลอะไรไหมเพราะว่าเขตเจ็ดก็จะเขตแปดก็มีปัญหามาก่อนนะพี่
คือคือคำว่าคำว่าอย่างนี้ธุรกิจสีเทาสีดำเนี่ยเอ่อมันมีอยู่ทุกที่อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีมากหรือน้อยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องน้ำท่วมเนี่ยต้องเรียกว่ามันไม่กระทบไอ้ธุรกิจสีเทาสีดำมากหรอกมาเดี๋ยวมันก็มีอยู่เพราะอย่าลืมเดี๋ยวนี้มาเป็นออนไลน์หมดแล้ว ออนไลน์เนี่ยมันไม่กระทบหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นธุรกิจสีดำสีเทาเดี๋ยวมันก็ฟื้นนะครับอ่าเพราะเมื่อไหร่ที่เจ้าที่รัฐยังส่งเสริมให้มีอยู่ก็มันก็มี
อย่างนี้ไม่ถือปราบไปเลยพี่ในในเมื่อว่าเห็นอยู่แล้วคนไปสนามอยู่แล้ว
ก็ มันไม่มีใครมาปราบไงมันมีแต่ทำให้มันมีเกิดขึ้นเหมือนเดิมไง <laughs> เพราะว่ามันเป็นรายได้อะถูกไหมมันก็ทำให้มันเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมถูกไหมเอางี้ไอ้เรื่องคำว่าปราบสแกมเมอร์ปราบคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหมพูดเรื่องนี้ต้องย้อนหลังไปอีกว่าผมก็ไปเห็นนายกลงมาแก้อย่างจริงจังเลย
ถามว่าพี่ที่จับที่หาดใหญ่เก่าเขตแปดมีมีที่พี่มีข้อมูลอะไรบ้างไหม
คืออย่างนี้เขตแปดวันนี้เอ่อเมื่อก่อนคืออย่างนี้เอางี้ ถามว่าเรื่องยาเสพติดเรื่องต่างๆเนี่ยมันมีทุกพื้นที่แต่ว่ามันจะมีมากมีน้อยอยู่ที่ผู้กำกับถูกไหมแต่ว่าเขตแปดเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงเหมือนที่คนมาบอกเพราะเขตแปดไม่ใช่แหล่งรวมโจร ถูกไหมฮะอ่าเขตแปดนี่ก็คือ วัยรุ่นที่เรียนมออ่าไทยพุทธมุสลิมมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เยอะ อ่าตรงนั้นเนี่ยนะทีนี้เมื่อก่อนมันก็มีผับบาร์มีดิสโก้เทคอะไรอ่าซึ่งเป็นดิสโก้เทคสำหรับเป็นวินมอไซค์เป็นมอไซค์อะไรต่างๆชนชนชั้นปกติก็เข้าไปได้ไม่ไม่ไม่แพงแต่หลังจากหาดใหญ่เนี่ยเอ่อเศรษฐกิจมันซบเซามันไม่มีแล้วไอ้ผับบาร์แบบมันเลิกไปแล้วมันก็เหลือแต่น้องๆที่เรียนอยู่มอเรียนอยู่ที่มาเรียนจากปัตตานียะลาพวกนี้ก็จะไปอยู่เยอะนะซึ่งน้องๆเหล่านี้ก็เป็นนักศึกษา เเขาก็ไม่ได้แบบมีพฤติกรรมแบบรุนแรงแบบอะไรต่างๆเอา ผมยกตัวอย่างให้ฟังอ่าเอาเอาเรื่องเอาเรื่องยิงปืนที่เป็นเรื่องจริงสักเรื่องหนึ่งอ่ะนะผมลงไปเมื่อวาน ผมก็ไปเช็คจุดว่าเอ๊ะไอ้ไอ้จุดไอ้จุดหนึ่งที่มันยิงปืนน่ะ มันยิงเพราะอะไรถูกไหมเอาเอานี้เอาเข้าจริงแล้วกัน เปล่าว่า ก็ไปถามไอ้คนยิงไอ้คนยิงมันมันก็บอกว่า มันเนี่ยเฝ้ามันเนี่ยเฝ้าเฝ้าโรงเก็บข้าว เป็นเป็นลูกจ้างเขาเฝ้าโรงเก็บข้าวเยอะเลย นะมีมูลค่ามาก แล้วก็มันก็เห็นไอ้เสียงก็แก๊กก็แก๊กอยู่ เอ่อ เหมือนคนจะเปิดประตูโรงเก็บข้าวมันมันก็ยิงปืนขึ้นฟ้า ตูมตูมตูมอ่ะ ทีนี้ <laughs> ไอ้เรือเรือของกู้ภัยเนี่ยเขาเขามาจากต่างจังหวัดเขาไม่ใช่มาจากหาดใหญ่เขาอยู่ห่างประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรเนี่ยเขาก็ตกใจอะดิถูกไหมเพราะเขามาจากต่างจังหวัดเขาไม่เคยเจอไงถูกไหมก็เลย ไปตีความว่าโอ้โหเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยถูกไหมอันอันนี้เอาต้องเอาเรื่องจริงก่อน เพราะว่าผมรู้ว่าเขตแปดเนี่ยมันไม่ได้ เป็นสถานการณ์อย่างนั้นแล้วเห็นไหมที่บอกว่ายาเสพติดอะไรมาลอยเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ใช่เป็นยาถูกไหมมันคือผมเอางี้จุดแรกที่ผมเข้าไปก่อนคือเขตแปดนะมันมันไม่มีเรื่องอาชญากรรมเรื่องอะไรอย่างนั้นเลยนะครับเราเพราะนั้นก็ขอความวิงวอนว่า เขตแปดเป็นเขตที่ลำบากที่สุดในเวลานี้เพราะว่าอะไรครับตรอกซอกซอยเขาเยอะ แล้วเขาอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ นะแล้วเสียชีวิตมากสุด ส่วนใหญ่มันเป็นอพาร์ตเมนต์และเป็นบ้านชั้นเดียว วันนี้ผมเข้าไปเขตแปดเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ที่เขาไล่ออกมาเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่ารถมันวิ่งเข้าไปในซอยนะ รถราชการเนี่ย ก็ไม่บริหารจัดการ พอไปถึงกลางซอยข้าวหมด เหลือแค่น้ำแค่น้ำพอข้าวหมดเหลือแค่น้ำเฮ้ยกูเลี้ยวกลับเลย ไอ้คนอยู่ปลายซอย แม่งแม่งมาห้าคันแล้วไอ้ไอ้ไอ้เฮียนี่มาห้าคันแล้วกูยังไม่ได้ได้ข้าวแดกเลยถูกไหมอ่ะทีนี้พอผมรู้อย่างนี้ผมทำไง ผมก็เอารถผมอ่ะเอาสองคันนะ คันหนึ่งผมบริหารนี้ให้วิ่งไปสุดเลย อีกคันหนึ่งเริ่มแจกจากหัวซอย แล้วให้มาบรรจุตรงกลาง ถูกไหมฮะมันก็จะได้หมดเชื่อไหมฮะผมเข้าไปเขตแปดเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า เขาอยู่เขาเขาอยู่มาสี่วันแล้ว เขาอยู่มาสี่วันแล้วเนี่ยข้าวกล่องแรกคือได้จากผม ท่านว่าเขา อาการหนักไหมล่ะแล้วไม่ใครใครก็เจ็บแค้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าคุณไม่ต้องมาแล้วคุณไปเลยฉันอยู่กันได้ มันมีการมาชกประชันถูกไหมครับหรือยิงปืนขึ้นฟ้าต่างๆเนี่ย มันมันเขาไม่ได้ยิงคนเอาไปเอาคนเอาของไปนะครับนะมันมันเป็นการบริหารที่ไม่มีใครมาบริหารนะไหมเพราะฉะนั้นรถทุกคันเห็นไหมครับ เข้าไปเข้าไปทีนี้พอเข้าไปอะไรครับ พอเข้าไป สมมติว่าเขตแปดเข้าไปสิบคันนะพอเข้าไปสิบคันปั๊บ ก็ก็แจกแจกซ้ำไงถูกไหมพอพอเข้าไปสิบคันก็แจกแจกซ้ำพอพอแจกซ้ำก็หมดตรงกลางก็เลี้ยวกลับอีกหมดตรงกลางก็เลี้ยวกลับอีกถูกไหมไม่มีการบริหารไงถูกไหมแต่ถ้าบริหารแบบผมบอกเนี่ยครับมันจะแจกได้ครบหมด
อ่าบิ๊กโจ๊กครับเมื่อวานนี้เหมือนท่านนายกอนุทินเหมือนเหมือนตอบโต้ในสิ่งที่บิ๊กโจ๊กออกมาพูดอย่างเช่นเรื่องของกรณีแชทถุงซิปอะครับบอกแล้วเหมือนประมาณว่า ไม่ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้พยายามบอกว่ามาทำงาน แล้วก็เรื่องของประเด็นกรณีจำนวนศพพยายามบอกว่าให้ยึดข้อมูลของสาธารณสุขเป็นหลักนะครับการตอบโต้อะไร
คืออย่างนี้ผมผมไม่ไม่ได้ตอบโต้ท่านนะแต่ผมก็ต้องกราบเรียนวิงวอนท่านว่าขอให้ท่านทำอย่างตรงไปตรงมาและเปิดเผยเพราะว่าถ้าท่านไม่สั่งให้ชัดเจนเนี่ยนะไม่มีใครกล้าเปิดเผย นะแล้วก็เอ่อก็ต้องกราบเรียนว่าวันนี้ท่านอย่าลืมนะครับว่าประชาชนเขาไม่เชื่อข้อมูลของรัฐนะแล้วนะครับทีนี้ท่านเป็นนายกท่านต้องทำยังไงล่ะให้ประชาชนเขาเชื่อข้อมูลของรัฐนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำการที่ประชาชนไม่เชื่อข้อมูลของรัฐแสดงว่าอะไรครับ จำนวนศพมันไม่ตรงกันนะถ้าท่านลองไปดูไปถามมูลนิธิเนี่ยเอางี้ ผมสงสัยว่า ทำไมเอ่อท่านไม่เอามูลนิธิกับหมอและตำรวจมานั่งกันสามคนเนี่ยสามสามชุด แล้วถามมูลนิธิเนี่ยเลยว่าศพมีเท่าไหร่ อ่าแล้วมูลนิธิเขาจะตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าศพเนี่ยมีอยู่พันหนึ่งหรือพันกว่า แล้วท่านค่อยมาดูว่าศพพันกว่านั้นเนี่ยเป็นคนไทยเท่าไหร่คนต่างด้าวเท่าไหร่ นะแล้วก็ท่านก็มาดูว่าจะจัดระบบเยียวยายังไงนะแต่ถ้าท่านมาบอกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าเนี่ยมันไม่มีใครเชื่อ อ่าแล้วผมต้องเรียนท่านต่อว่า คือไม่ใช่เรื่องตลกนะเพราะดูในแชทไลน์ท่านเนี่ยที่ผมตำหนิท่านไปเนี่ยท่านก็ยังแชทไลน์เป็นเรื่องขำขันน่ะ ซึ่งอันนี้มันมันไม่ได้อะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศอ่ะท่านจะดื่มไวน์หัวเราะอะไรก็ต้องอมิดชิดนะแต่ท่านไปขำขันอย่างเงี้ย ท่านอาจจะออกตัวได้แต่คนเขา เขาเขาเขารู้สึกไม่ดีกับท่านนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ท่านไปนั่งบนรถเมื่อวานนะครับเมื่อวานท่านนั่งอยู่บนรถเนี่ยนะไม่มีประโยชน์หรอกสู้ท่านท่านนั่งบัญชาการดีกว่าคือท่านจะนั่งตระเวนไปทั่วเนี่ยมันได้แค่ภาพนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มักได้ผลนะครับท่านสู้นั่งบัญชาการที่หาดใหญ่นั่งบัญชาการที่จุดหนึ่งยกหูโทรศัพท์ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะแล้วขึ้นจอดูทีนี้ถามว่าการนับจำนวนศพเนี่ยผมต้องเรียกว่าถ้าท่านเอานักวิชาการเก่งๆมานับนะอ่านะมันมีนักวิชาการเก่งๆเยอะ ให้เขาลงมานับเลยแล้วให้เขาโคกับมูลที่ นะเอานักวิชาการเก่งๆเนี่ยนะแล้วเอา Data มานับเอา เอ ไอ มานับเอาระบบออนไลน์เอาระบบดิจิตอลมานับเนี่ยท่านทำได้นะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านทำไมไม่เอานักวิชาการมา นักวิชาการเก่งๆมีเยอะ นะแต่ท่านเห็นไหมครับรอบนี้น้ำท่วมไม่มีนักวิชาการเพราะผมเข้าใจได้ว่าเมื่อไหร่เอานักวิชาการมาก็เหมือนเอา เอ็น จี โอ มาท่านไปสั่งให้เขาเอ่อไม่พูดหรือพูดตามที่ท่านสั่งไม่ได้นะครับถ้าเป็นผมเองนะ ผมเอานักวิชาการมาเลย นะเหมือนเราทำงานเนี่ยวันนี้เห็นไหมครับ ประชาชนไม่เชื่อตำรวจแต่ประชาชนเชื่อ เอ็น จี โอ ก็เอา เอ็น จี โอ ไปแถลงเลย นะเออนะครับแล้วก็ทำตามนั้นเลยเดี๋ยวความเชื่อมั่นมันจะกลับมานะครับแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับ
ท่านไม่กลัวถูกฟ้องหรอครับท่านบอกนายกพันศพข้อมูลไม่ถึงพันศพนายกฝากบอก
ไม่ผมผมผมไม่ได้ว่าท่านพันว่านายกพันศพความหมายบอกว่าบอกว่าท่านนายกเนี่ยอาจจะกลัวว่าท่านเนี่ยจะได้สมญานามว่านายกพันศพนะแต่ผมก็บอกว่าท่านไม่ต้องไปกลัวหรอกนะไอ้สมญานามนี้มันไม่มีปัญหาถ้าท่านเยียวยาเขาครบทั้งพันท่านจะเป็นฮีโร่เลย นะวันนี้ถ้าผมเป็นนายกเนี่ยนะ ผมตั้งโต๊ะแถลงเลยนะแล้วบอกว่าแล้วให้ชัดเจนนะว่า จำนวนศพสมมติว่ามีพันหนึ่งนะ ชุดแรกจะเสร็จเมื่อไหร่ชุดสองจะเสร็จเมื่อไหร่หมายว่าเงินเงินเงินเยียวยานะชุดแรก สองร้อยภายในกี่วันชุดที่สองอีกสองร้อยภายในกี่วันนะแล้วท่านจะเป็นฮีโร่นะครับประชาชนจะชื่นชมท่านในการบริหารภาวะวิกฤตแบบนี้
แล้วแล้วก็
ผม อ่าเอาละ
ไม่แล้วกรณีแชทถุงซิปที่ท่านนายกยังเหมือนเหมือนยังไม่ตอบโต้เรื่องนี้แล้วยังไม่พูดเรื่องนี้ครับอยากให้รับผิดชอบยังไงบ้างครับ
คือผมไปสั่งท่านรับผิดชอบไม่ได้แต่ว่าวันนี้ จากแชทอะไรต่างๆผมเปิดเผยเนี่ยผมก็เปิดเผยเพื่อจะกระตุ้นให้ท่านเนี่ย ใส่ใจและตั้งใจนะครับนะหรือว่าท่านเห็นไหมครับว่าที่ดราม่าดิกออกมาเห็นไหมครับมีการโพสต์ของกระทรวงสาธารณสุข ว่าถุงเนี่ยใช้สี่ร้อยแล้วขอเพิ่มอีกพันห้าร้อยอยู่ๆลบโพสต์ไปเลยถูกไหมครับมันทำให้เกิดความพิรุธสงสัยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เมื่อประชาชนก็สงสัยท่านต้องยิ่งทำให้เขามั่นใจและเชื่อโดยการลงมาบริหารจัดการนะครับวันนี้ มีหลายคนโทรมาหาผมนะว่าเฮ้ยโจ๊กเบาๆกับนายกหน่อย เบาๆหน่อยสามวันโจ๊กแรงแล้วผมบอกว่าผมไม่ใช่แรงคือเพียงแต่ว่าผมลงไปสงขลาแล้วมันมันมันมีอารมณ์อ่ะคือมันรับไม่ได้อ่ะนั่นเองนะแล้วแต่เพียงแต่ว่าคนอื่นพูดอาจจะไม่ได้เสียงดังแบบผมถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นผมลงไปเนี่ยมันรับไม่ได้เดิมเนี่ยเอาที่พูดตรงๆนะเดิมผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะลงไปนะอ่าผมก็เห็นว่าเออไม่เป็นไรมีหลายส่วนโอ้โหเขาตั้งทั้งผบสสทั้งพี่ธรรมนัสแต่ปรากฏไปลงไปเห็นลูกพี่ธรรมนัสโบกรถอยู่ อ่าผมก็ยังไปตะโกนไปบอกเลยลูกพี่ รถไม่ติดแล้ว นะเออคือ มันมันมันไม่ใช่หน้าที่ของพี่ธรรมนัสเขาอะพี่ธรรมนัสเขาต้องอะไรครับเขาต้องมา มาคิดต่อว่านี่อันนี้อย่าลืมนะครับเดี๋ยวธันวาต้องเตรียมการนะมันจะมีชุดใหญ่ชุดหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ผมแค่พูดด้วยความเป็นห่วงผมไม่มีข้อมูลภาครัฐแต่ว่าเราอย่าลืมว่าวันนี้มันแค่เริ่มต้นฝนนะ เดี๋ยวพอธันวา มันจะมีปลายฝนมันจะท่วมอีก วันนี้ท่านเห็นไหมครับนราธิวาสก็น้ำท่วมแล้ว อ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะประกาศภาวะฉุกเฉินในหาดใหญ่อย่างเดียว ท่านไม่ต้องประกาศเพราะว่ามันมีพรบบรรเทาสาธารณภัยอยู่แล้ว แล้วมันมีทุกอย่างครบในนั้นอยู่แล้วแล้ววันนี้อย่าลืมนะครับท่านเอาผบสสมาผบสสเนี่ยเขาไม่ได้มีกำลังที่จะสั่งทหารบกได้นะ นะผบสสเขาไม่ได้กำลังจะสั่งไม่เหมือนผู้จัดการทหารบกนะ นะครับเพราะนั้นผมว่าท่านนายกเนี่ยท่านท่านอาจจะไม่เข้าใจเรื่องระบบราชการดีพอแล้ววันนี้อย่าลืมว่าผบสสเนี่ยท่านต้องเอาเขาไว้ไหนท่านต้องเอาไว้ให้เขาบัญชาการแนวชายแดน อ้าวเกิดเรากำลังมีปัญหาในประเทศอยู่เกิดเขมรมันบุกมาทำไง แล้วใครจะบัญชาการแนวชายแดน นะครับต้องให้ผบสสเขาอยู่ตรงนู้นไป นะแล้วแล้วหน้างานน้ำท่วมเนี่ยต้องให้ เอ่อต้องให้นายก เอ่อนายกต้อง วันนี้ต้องให้นายกอนุทินเนี่ยไปเอ่อไปประกาศคนหายคนหนึ่ง คือใครบอกครับ เอ่อคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหายนะอย่างตอนนี้นายกอนุทินยังหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังหาไม่เจอ นะไม่รู้ไปอยู่ไหนถูกไหมครับคือวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องออกมาเล่นบทบาทเหล่าเหล่านี้ นะบทบาทตั้งแต่เอาครึ่งแรกครึ่งแรกเราบกพร่องมาแล้วเอามาเยียวยา นะครับเพราะนั้นนายกต้องตามหารัฐมนตรีมหาดไทยให้เจอนะครับเอ่อนะครับแล้วก็ต้องนั่งบัญชาการนะครับนะ